สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มายามหมักมี่หมักมี่สุกแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปดมมึงหอมมีกลิ่นหอมแล้วค่ะหมักมี่เวลาเฮากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิดีใจดีใจเจ้าของกลับมาบ้าน เพิ่นทั้งสุกทั้งออกลูกใหม่ มึงคุณผู้ชมค่ะเพิ่นดีใจเพิ่นเห็นเฮาอะ มึงเพิ่นดีใจ ตอนที่มามื้อแรกบ่ทันได้ออกเด้ นี่มึงกำลังออก ออกตุ้มน้อยๆนี่ ลูกอ่อนมันน่ะ พุ่นล่ะ ขึ้นไปข้างบนอีก มายามใดเนี่ยเพิ่นสิดีใจเพิ่น
ต้นมะม่วงมันคุ้มมันน่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ตัดออกดอกว่าเป็นหยัง
อืม
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิมาตัดเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาตัดแล้วเพราะว่าอัน ถือจังซี่ล่ะเออ เพราะว่ามันสุกแล้ว เพิ่นดีใจหลายเห็นเฮามานั่น
เออ
ดีใจดีใจมึงได้บางใหญ่นึง
เออ
ว่า
เฮ็ดหยังทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรกะ
เออ ทำ อืม โอ้ยตัดอ่ะมันหอมแล้วอ่ะ เออ
อุ้ย
เออ
นี่
เออ
ว้า
ว่า
ไม่บางใหญ่นึง
เออหน่วยไม่ใหญ่
คุณผู้ชม มึง
เออ
ยกยับออกไปหน่อยยับออกไปหน่อยเออเห็นไหม
เออเออเห็นไหมเออ
โอ้หอม
หอม
นี
ลูกบักใหญ่
่
ลูกใหญ่เลย <laughs> เออ
เดี๋ยวจะไป ตัดนะจะไปเฉาะนะคะเดี๋ยวยายจะช่วยทำค่ะ
จ้า
โอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวยกไปใช่ไหมโอ้ดูบางทีแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ยยกไม่ไหว ประมาณเด็ดหน่อยเนี่ย
<laughs> ยกไม่ไหวเลย
นี่เอามานี่ก่อน โอเคเรามาทำการ
เออ
ตัดทำ
เอาผ้าแม่นี่จับไว้ท่าคันไว้
เพื่อนๆคะ <laughs> ไอ อะไรน่าจะปอกหมากมี่มือใหม่ เพื่อนๆให้กำลังใจหน่อยนะคะจะเริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วนะอุปกรณ์ก็มีมีดกับมีน้ำมันนะคะเนี่ย เอาหนังสือพิมพ์กับว่ามีให้จังไดเดี๋ยวนอนเนี่ยเดี๋ยวโอเคค่ะยายเฉาะลงไปแล้วนะคะตอนนี้โอเค เราไม่ใช่มืออาชีพเพราะว่าเราไม่มีสวน ไอ้
ไม่ไม่มีสวนหมักมี่ <laughs>
หมากมี่ ไม่มีสวนหมากมี่นานๆปอกทีเหมือนทุเรียนเลย
เออ
นานๆปอกที
ไม่มีสวนหมักทุเรียน
ยายก็เอาน้ำมันใส่ยังใส่มีดได้ยังคะ
ใส่
ใส่แล้วน้ำมันทามีดโอ้น้ำมันทามีดน้ำมันพืช ปกติเขาก็ใช้อะไรนะหนังสือพิมพ์ เราไม่มีแล้วก็เอาแบบ โอเคโอเคโอเค โอเค โอ้ยหอมหอมมากคักเลย หั่นอีกก้อนหั่นอีกก้อน หอมหอมหอมอันนี้มันมีพันธุ์หยังก่อนฮะ สีทองมันมีสีทองเนาะ มันมีพันธุ์สีทอง อุ้ยลุ้นอุ้ยลุ้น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  งามมากคักเลย คุณผู้ชมคะคือมันเขาหอมแล้วแต่เขายังไม่เละๆนะคะกำลังดีเลยค่ะ กำลังดีเลยเราก็จะคอยดูทุกวันนะคะเราไม่ต้องการเละแล้วเราก็ไม่ต้องการแข็งด้วย นี่เราต้องการให้เขาสุกคาต้นป๊าดงามบักคักเลยสุดยอด สุดยอดเพิ่นดีใจดีใจเจ้าของมาเพิ่นดีใจแห้งเพิ่นอยากสุกให้เฮากิน นี
เขา
่
พามาเป็นเลย
นี่แหละผ่าอย่างนี้แหละแล้วก็เฉาะออกทีละช่อเดี๋ยวเราเอามีดไปแหลมมาเดี๋ยวไปแหลมมาก่อน
เขาไม่เคยมีสวนมะกะนูน
ไม่เคยมี มีอยู่ต้นนี้แหละต้นเดียวที่เป็นลูกอยู่ต้นอื่นก็ยังเล็กอยู่ แต่เราก็ชอบกินขนุนค่ะมีอย่างละนิดก็ภูมิใจแล้วค่ะคุณผู้ชม เราเป็นชาวนาค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่ทำนา โอเค รุ่นมาขนาดเลยที่แรกว่าสิผ้าเองผ้าเองสงสัยผ้าบ่ไหวดอก ผ้าบ่ไหวแน่ๆเลยบ่หม่อมมือยาย
<laughs> เอ๊ะยายบ่เคยมีสวนมะกะนูน
เออนี่แหละเอาไปเลยก็คือจะเฉาะแบบ ออกมาเป็นชิ้นๆนั่นแหละ เฉาะเป็นเบาๆออกมานะ นี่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 คุณผู้ชมคอยลุ้นอยู่คอยลุ้นคอยให้กำลังใจอยู่ไม่ต้องห่วงหรอกยาย เอาเฉาะไม่กินจากอันนั้นน่ะอยากซิมนั่น อ๋อนั่นแหละนั่นแหละเฉาะเออนั่นแหละแค่ออกมาอย่างนั้นแหละ นี่คุณผู้ชมคะ มึงจะกินให้มึง แซ่บ หอม กำลังดี
แม่งหยังมาเขาดังเขาหยังไปทั่วเว้ย
มันหอมไหมแมลงก็มาตอมเป็นธรรมดา ยายก็คอยเอาน้ำมันใส่ น้ำมันทามือก่อนก็ได้ยาย น้ำมันทามือยัง เออ เอาอีกอันหนึ่งเหรอ พอแล้ว อันนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ยายแกะใส่นี่ไปเลยเอาน้ำมันทามือหน่อย โอ้นี่ ยายทำไปแล้ว เย้ เก่ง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  <laughs> ปอก
ยาย
ขนุน ปอกทุเรียนนี่มันยากอีหลีสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์
ยายบ่เคยมีสวนหมากขนุน
หวานมาคักเลย มาเด้อค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลมาเอาขนุนไปกิน สิแบ่งให้
<laughs>
ในมันก็เอาไปต้มได้คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวต้องไปต้ม เอามีดช้อนสักกัน ช้อนตูดช้อนนั้น นะ ถ้าไปปาดออกค่ะแล้วมันขาด ช้อนสินะ ช้อนสิ หม่อมฝีมือยายคือเขาเฮาว่าสิ จะเอง สวยสวยสวย
สวยไหม
สวยสวยสวยเก่งเก่งเก่ง <laughs> เฮานั่งกินอย่างเดียวถ่ายวิดีโอ สุดยอด แซ่บ มึงเตรียมหาขอกันนั่งกินกรอบกรอบกรอบนี่ ว่ายายสิปอกแล้วอิ่มพอดีข่อย จะต้มเม็ดมันด้วย กินอีกอันหนึ่ง
เฮ็ดบ่เป็นก็เป็นคือเก่าเด้อ
เป็นคือเก่ากันนะแม่นแม่นแม่น
<laughs>
มันบ่ค่อยมีอย่างนี่แหละเนาะ เออ บางครั้งทำไมยางมันเยอะจัง
มันมีแต่นี่มันยางไหลอยู่ดอก
บ่ค่อยมีเด้อ
แล้วนี่มันสุกคักมันบ่มี นั่น
ก็ต้องรอให้เขาหอมคาต้น ถึงจะตัดเขา ถ้าเขาดิบกว่าแล้วก็มียางเยอะกว่า
มาตินกินเป็นบ่เนี่ย
กินเป็น หนูก็กินแงบๆนั่นแหละจะไปวัดด้วย แบ่งไปวัดด้วย จะเพิ่งไปแกะทำอันนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยแกะทีหลัง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวช่วยแกะโอเค แป๊บนึงตั้งกล้องก่อน เพื่อนๆคะมาช่วยยายแกะค่ะ โอเคเอามีดมา
เอา
เอามีดมา อันนี้น้ำมัน มีดหน่อยนะ มีด เอาน้ำมันกันนะเอามาใส่กระมังอันนั้นเอามาใส่
กะมังน้ำเด่น เอาใส่หน่อยนี่นะ
ไม่อันนี้ก็ใส่นี่ไงโอเค ไปใส่นั่นสิ
เอามือแจวก็ได้ดอกมามีดอ่ะ
ไม่เป็นไรนู่นไงมีดอ่ะ ไม่บอกแห้งไหลอยากอายเพิ่น
แม่นยากกันติ
อยากอายเพิ่นว่า บอกมีน้อยเดียวอยู่ เถียงกัน เหลืองอลามงามดีดีพี่น้องเอ้ย ความสุขเล็กๆ อยู่แถวโคราชเขาเจ้าปลูกคักปลูกแน่ ปลูกหน่วยใหญ่อีหลี หน่วยซ้ำโอ่งพุ่นล่ะ งามกับงามเนื้อกับงาม ขายอยู่ข้างทางค่ะแถวปากช่องเนาะ มองไงขายของฝากอ่ะ อุ้ยหลายอีหลี ทั้งบักเขียบ
หมู่หนึ่งบ่มีหยางดิ
บักม่วง
หมู่ใหญ่ๆบ่มีหยางดิหมู่หนึ่ง
เอา ไม่ยางไม่อร่อยหรอก มันจืด
อันนี้มีหยาง
หวานหอมบักคักเลยคุณผู้ชมคะ ปลูกเองกับมือนะคะเนี่ย ตั้งแต่สร้างบ้านเสร็จเนาะ สร้างเสร็จแล้วปลูกเลย10 กว่าปีแล้ว ตอนที่เขาอ่อนๆก็เอาไปซุปนะคะ ได้ใช่ไหม ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ความสุขเล็กๆยายก็มีความสุขได้ออกทีวี
<laughs> เออ
ออกทีวีบ่อยๆยายอ่ะเริ่มจะดังแล้วยายอ่ะ คุณผู้ชมเขาจะเอาไปใส่ขนมก็อร่อยนะ ขนมลอดช่องอ่ะ ไม่ใส่ก็หวานแล้วอร่อยแล้ว
เปียงบ่เอา หมูกวนมาให้เขาเบิ่ง
อ๋อ
หมูกวนมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ยายบอกว่า มันเป็นลูกบ่อย แล้วก็มันสุกอย่างนี้ค่ะ ไม่มีใครกิน
<laughs>
ยายก็ทำกวนไว้ค่ะ กวนแล้วก็ไปตากแดด ตากแห้งๆอ่ะ ถนอมอาหารแล้วเข้าตู้เย็นไว้
เอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เหมื อนมะม่วงกวนพะนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่ที่เป็นขยะ
บอกเพิ่นว่ามันแข็งบ่คือ มะม่วง
นี่ค่ะ นี่คือที่กวนนะคะ คุณผู้ชม
เออ
ยายนะ ก็ใช้แบบว่าภูมิปัญญาเนาะ ความรู้สมัยโบราณนะคะ
<laughs>
คือมีเยอะๆแล้วเอาไปกวนนะคะ กวนนะต้มเนาะ กวนต้มใส่น้ำใส่หม้อเนาะ เสร็จแล้วก็เนี่ยทำเป็นแผ่นแบบมาเนี้ยเหมือนกวนมะม่วง
เพื่อออกให้เพิ่นเบิ่งเปียงเพื่อได้บ่
เหมือนกวนมะม่วง แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น
<laughs>
ตากแดดเนาะ ยายไปตากแดดเนาะ
เพื่อออก
ผู้ชมมั้ง
เดี๋ยวมันสิถึงน้ำมันเด่น
โอเค นี่ค่ะ
นะ
นี่ยาย เอาทำไปเร็ว ทำไปเลย เอา เป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เวลาไม่ นี่ยังมีประโยชน์นะ ถ้าเกิดว่าเวลาไม่มีอะไรกินน่ะ สามารถเอาไว้กินได้นะคะ การถนอมอาหารนะคะ
บอกว่าหอมดี
กวนเสร็จแล้ว เอาไปตากแดดใช่ไหมคุณยาย ใช่ไหม ตากแดด กี่แดด
บอกว่าหอมดี
แต่มันแข็งนะคะ คุณผู้ชม มันแข็ง มันเหนียว มันเหนียวก็บกม่วง เหนียวกินให้มึง ยายออกมา ให้เฮาอมเหรียญพะนะ นี่ แข็ง โอเค หอมอยู่ หอมไว้ก่อน โอเค ทำต่อ
นะให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> มันสิบ่มีคนมากวนจักเที่ย <laughs> คนว่าเฮ้ยหาเฮ็ดไปทั่วก็ ไม่ไปทั่วแล้วว่ากล้วยมึงกวนได้หมดนั่นล่ะสนอก มันดูสนอก
กล้วยกับกวนได้คุณผู้ชมค่ะ
กล้วยกับกวนได้
ตากแดดก็ได้นะเนี่ย
เออตากแดด
อันนี้ก็ตากแดดได้นะ
เปียกมาส้มโอกับกวนได้ มันหนักขม
โอเค
กวนแล้วมันกินมึงขมเปียกส้มโอ
พอไหม อันนี้ไม่พอเอามาใส่อีก
พอได้อยากก็แกกินเอา
ผู้ใดอยากแกกินเอาปะนะ
<laughs>
โอเค ดีอยู่ค่ะคุณผู้ชมมันบ่มีอันอย่างก่อนมันไม่มียางลาย ยางไม่เยอะก็ไม่ติดมือเท่าไหร่ โอเค ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะทำไปจนเสร็จนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ 2565 นะคะ โอเคค่ะเราจะทำไปให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อเนาะแล้วก็จบวิดีโอไว้แค่นี้
เอาน้ำมันมาแต่บ่ายใส่
เดี๋ยวคุณผู้ชม นี่ไง นี่ปูยังไง สะใจข่อย ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ